พูดถึงมวยไทยเนี่ยนะคะท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะนึกถึงแสงสีบนเวทีระดับโลกนะคะ แต่ที่ค่ายมวยลูกนเรศวรในหมู่บ้านเล็กๆ ของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ มวยไทยของที่นี่นะคะ คือลมหายใจคือการสานต่อความภาคภูมิใจของไทย และคือโอกาสที่ข้ามผ่านคำว่ากีฬาไปสู่การสร้างชีวิตใหม่ให้กับเยาวชนค่ะ
สมิงดำชออาจารย์บุญ ยอดมวยฝีมือดีเจ้าของดีกรีแชมป์ประเทศไทย แชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย และเจ้าของเหรียญทองระดับนานาชาติในนามทีมชาติไทย วันนี้ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเลือกที่จะนำหยาดเหงื่อและค่าตัวจากการขึ้นชกมวย มาเนรมิตค่ายมวยที่บ้านเกิด สอนศิลปะแม่ไม้มวยไทย และสร้างโอกาสพาเด็กและเยาวชนในค่ายไปแข่งขันตามเวทีต่างๆ
เพราะว่าที่แรกมีค่ายมวยอยู่แถวบ้านครับผมผม ก็ชอบแบบการต่อสู้ชอบดู ก็เลยขอ ขอหัวหน้าค่ายเข้าไปซ้อมครับผมแล้วผมกลับมาจากค่ายพีเคอย่างเงี้ยผมมาก็ทำร่างกายอยากอยากมีที่ที่ซ้อมที่ทำร่างกาย แล้วมีหลานหลานเป็นผู้ชายก็อยากให้ให้ลูกให้หลานได้ได้เรียนรู้ได้ฝึกซ้อมครับผมแล้วก็เด็กเยาวชน หันมาออกกำลังกายอยากให้ ไม่อยากให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมากครับ
ค่ายมวยลูกนเรศวรตั้งอยู่ที่บ้านหนองว่าน้อย ตำบลหนองว่า อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู โดยชาวหนองบัวลำพูต่างเรียกตัวเองว่าลูกพระนเรศวร เพราะเชื่อว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จมาที่เมืองนี้ในช่วงที่ทรงทำศึกกอบกู้เอกราช โดยค่ายมวยแห่งนี้เหมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆ ที่ส่วนใหญ่มาจากครอบครัวเปราะบางมีฐานะยากจน ที่นี่จึงไม่ได้สอนให้ชนะแค่บนเวที แต่สอนให้แกร่งในการใช้ชีวิต และสืบสานอัตลักษณ์ของชาติไทย
ก็ดีใจครับผม ที่ มวยไทยขึ้นแบบจุดสูงสุด เพราะว่าหนึ่งเขาคิดเขาคิดถึงประเทศไทยหนึ่งก็คือมวยไทยครับผมคนต้องรู้ว่าเออ มวยไทย ครับทั่วต่างประเทศอย่างประเทศไทยก็ก็มีมวยไทย ครับ
ที่ได้ไปสอนที่ต่างประเทศมาด้วย
ใช่ครับผม
คนต่างชาติเขาว่ายังไงบ้างคะเขามองมวยไทยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีใจครับผมที่ เขาแบบ ไอ้รักในมวยไทยที่ ให้ไปสอนต่างชาตินี่ครับ
ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมสะท้อนผ่านน้องพี หรือหยกเพชร ลูกนเรศวร หนุ่มน้อยวัย สิบแปด ปี จากเด็กที่เริ่มชกมวยเพราะยากจนไม่มีเงินเรียนต่อ สู่นักกีฬาที่สามารถสร้างรายได้ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทจากการขึ้นชกมวย เราเริ่มชกมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ ตั้งแต่อายุเก้าขวบครับ จนตอนนี้สิบแปดปีแล้วครับ ก็อยากหาตังค์ช่วยครอบครัวครับทางบ้านยากจนครับ
อื มแล้วรางวัลที่ได้รับมากที่สุดเนี่ยเราเคยได้แบบเท่าไหร่แล้ว
ก็เป็นไฟล์ล่าสุดนี่แหละครับ ที่ว่าต่อยมวยมาได้อาชีพแล้วก็ค่าตัวได้ประมาณ แปดหมื่นสามพัน ครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมากครับ
รางวัลไหนที่แบบชกมาแล้วภูมิใจที่สุด
ก็มีไฟล์ล่าสุดนี่แหละครับ แล้วก็ต่อยตัวเก่งด้วยครับ
เช่นเดียวกับน้องเบียร์หรือนรสิงห์ลูกนเรศวรในวัย สิบห้า ปี แชมป์เวทีมวยชิดชนยิมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าระเบียบวินัยและความมุ่งมั่นนำมาซึ่งความสำเร็จตั้งแต่วัยเยาว์ นอกจากการชกมวยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว น้องเบียร์ยังภูมิใจที่ได้สืบสานมวยไทยซึ่งเป็นมรดกของชาติไทย
ก็เอ่อ ทางบ้านพี่ชายที่บ้านครับ ก็ต่อยมวยอยู่แล้วครับ ก็เลยอยากต่อยมวยเหมือนพี่บ้างครับ อยากเลี้ยงตัวเองครับ
อืม
ครับ
แล้วตั้งแต่เราชกมาเราแบบหารายได้ได้ยัง
ก็ได้ครับพอเลี้ยงตัวเองได้ครับ แต่ละไฟต์หมื่นกว่าบาทครับเป็นเงินเป็นเงินเอ่อหมื่นก้อนแรกที่เคยได้ครับ
ภูมิใจไหมคะ
ก็ภูมิใจครับผม
ค่ายมวยลูกนเรศวรจังหวัดหนองบัวลำพูจึงเป็นมากกว่าที่ฝึกซ้อมมวย ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของ Soft Power ที่เริ่มจากการสร้างคนให้มีคุณภาพ ปลูกฝังให้คำว่ามวยไทยไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่ยังเป็นการเผยแพร่มรดกไทยจากหัวใจลูกนเรศวร ต่อยอดสู่การต่อสู้เพื่ออนาคตที่มั่นคงของเด็กไทยสืบไป ปกรณ์จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน